เป่าสั่นหน้าทำไมอ่ะ
เอาล่ะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับผมเองวันหมายคิดฟันนะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเล่นเกม Minecraft เนาะ
เมื่อ ผี ผี ผี
แบบเดิม
ผี ผี ผี
เราเนี่ยแหละผี เป่าเราเนี่ยแหละผี
โอเคนะครับทุกคน อ่ะ ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย เราอยู่ช่อง wai and friend นะครับ แล้วนี่ใครแนะนำตัวหน่อย
ฮะอยู่ไหนอ่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ปีภาษา
อยู่ตรงหน้าปากขวด
Pimvipa Sasa ค่ะ
โอเค ชื่อช่องก็ตามชื่อนี้เลย แต่ตรงขีดเป็นเกียรติเป็นเว้นนะ โอเค พร้อมเล่นปากั้วนี่ยัง พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยังเปล่า โอเค เหยียบแผ่นเหยียบนั้นเลย แล้วก็กระโดดไปเลย โอเค
ไม่ต้องกระโดดอันเนี้ยเดินไปเลย
เออมันก็จริง
แต่อันนี้ต้องกระโดดละ
คือเลเวล2เริ่มยากนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็ stage 1นะ
เขาบอกว่าเต่ากระโดดเก่งมาก
เหรอ
ใช่
อืม
ไม่เก่งแล้ว
<laughs> เขาลืมกดสั่งค่ะ ลืมกดสั่ง
น้องซีซี่น้องซีซี่ของเราบอกว่าไม่เก่งแล้ว
สี่ วิ
ทำไมมันเร็วเนาะ
วตกไปแล้ว
บายบายทุกคน
พอเป่า พอเป่าตกเราก็ตายด้วยอะ
เอือก
ตอนนี้ตายอย่างละหนึ่ง ยกเว้นเป่าที่ตายสอง โอเคทุกคน ได้อยู่
เอ้า
อย่างง่ายนะ
แล้ว เป่าตกไปแล้ว
ทำไมทำด่านตัวเองมันยังง่ายกว่าเลย
เอาไว้
โอ้เกือบแล้ว
เอฟ
เลเวลที่3นะจ๊ะ <laughs> คิวเลยคิวเลย
ทับคิว แม่
โดด
แม่
โดด
แม่
ไม่
ทุเรศมากเลยเขาเนี่ย
อ้าวเป่าตาย
20บอ20เหรอ อะไรของมัน มันน่ะเขาเนี่ยแหละ โอเคเขาตาย6 ครั้งแล้วนะคะ
ถ้าเป็นเราเราจะเก่งกว่านี้เยอะหน่อยนะ เราเล่นเราเล่น แล้วก็กากนั่นแหละ แค่โปรเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นสร้าง
กล้วยมัน
map ปากั้วแบบสมบูรณ์แล้วเนาะ
ทางนึงทางนึงนี่มันกระโดดไม่ค่อยได้นะ แต่ก็ได้แหละ
เอ้า ทำไมไม่ตกแล้วมันตายอ่ะ
เอ๊ะ
ดู
ใช่มัน
4:15ครับ
โอ๊ย
โอ้เป่าตายตลอดเลยอ่ะ
เร็วเป๋าสู้ๆไม่ไปอีกทางนึงเยี่ยม โอเคใช่ไปอีกทางนึงมันจะโดดได้รัวๆ แล้วก็ อันนี้มันจะมีบล็อกของหนนะ เดินไปเรื่อยๆแล้วก็โดดเลยเดินไปเรื่อยๆก็โดด
วิ่งไปเรื่อยๆ
เอ้าเดินไปเรื่อยๆ
ก็พอวิ่งไปเรื่อยๆเอามาที่ต้องใกล้เลิกแล้วนะ ทนไม่ไหวแล้วอะ
เอาใหม่ ครั้งนี้ต้องผ่านมั้ง
เซฟ
อะไรนะ
ไปตรงนั้น เมียว
ทำไม กระโดดแล้วมันเหลือครึ่งหัวใจอ่ะ
กดชิปไว้
ชิปชิปชิป โดดชิป
โดดเลย
มันต้องกดชิปด้วยเหรอทำไมเขาไม่เคยรู้มาก่อน
แล้ว กดชิปจะทำให้ไม่ตก จะทำให้ไม่ตก
ต่อลอยได้
ตกไอ้นี่ไงเป๋า
มา
เป๋าอีกทางนึงอีกทางนึงผิดทางแล้วนี่มันจะกลับไปทางเดิมแล้วเป๋า
<laughs> เอาเหรอ
ทางขวาทางขวา
เอ้าเขาลืมกดสองครั้งนี่
ขวา <laughs> ขวาฮะขวาขวา
แล้วจะตีให้ใหม่
ขวาขวา เออ
<laughs>
อันนี้อีกแล้วเหรอ
โดดไป โดดไป โดดไปโดดไปเป๋าโดดไปเลย มีบล็อกล่องหนบล็อกล่องหน อ้าเป๋าตาย14แล้ว
เป่างงเป่างง
กลางเออทางนี้แหละ เป๋ามองอะไรอ่ะ เออไป ถอยหลังถอยหลังถอยหลังต่อถอยหลังถอยหลังอีกนิดนึง
ถอยหลังแล้วก็โดด
โอเคเลี้ยวกระโดด วิ่งสิเป๋าวิ่ง
<laughs> อีกทางหนึ่ง โอเค
ไปสองอันสองอันสองอันสอง
อันนี้เลเวล8อันที่2ลงไปโอเค
อย่าลงลาวาอย่าลงลาวา
วินวินวินไปเป่าวินลงไปก่อนลงไปก่อน
ไม่ไม่
นี่
เอาอย่า
อู้ลาวา
อย่า อย่าอย่าอย่า
ออนเซน ออนเซน ออนเซนออนเซน
อะไรของเปล่าเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
เอารถไฟดิเดี๋ยวเป่าไป
ไม่เดี๋ยวเป่าตายไปก่อนเลยเราเดี๋ยวพี่จะให้ดูตรงนี้มันสวย
เป่าแต่เป่าไปเล่น bonus stage ด้วยนะ
เป่าขอโทษนะให้เป่าดูนี่ขึ้นไปข้างบนเห็นไหม
ลาวาเอ้ยหัวใจ
ไม่ เห็นปะหัวใจ สวยไหม
จะตายสองแล้วเนี่ย
ทำไมเป่าต้องติดไฟด้วย
โอ้ ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ช่างมันเถอะไป
จะตายสองแล้วเนี่ย
เชื่องช้า ตอนนี้เป่าคือมนุษย์ไฟนะคะท่านผู้ชม
อยากให้
เราไม่เห็นเป่าเป็นมนุษย์ไฟเลยนะ
ใช่เป่าเลิกปิดไฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่เป่าไปเล่น bonus stage ของเราเนี่ยนะ กระโดดลงแล้วทุบเอารถไฟออก เอารถไฟออกแล้วเก็บเอาไว้เพราะด่านหน้าเดี๋ยวมันก็มีรถไฟ
ใช่เดี๋ยวด่าน
พี่ว่านเอารถไฟ
หน้ามีรถไฟให้ แต่ด่านหน้ามีรถไฟให้อย่าลืม
ก็ได้เอาเป่าไปเลย ดูสิเป่าไม่ต้องกระโดด เดินไปรัวๆอันนี้ต้องกระโดดละ
แป๊บนึงนะ เป๋าเอาขวานไปก่อนเอาขวานไป
อยากกระโดดด้วย
ขวานอันนี้เอาไว้ทุบรถไฟนะขวานอันนี้เอาไว้ทุบรถไฟ
อ้าวเหรอ
ใช่
นึกว่าเอาไว้ฆ่าคน
เดี๋ยว
กระโดดด้วยเปล่าขอโดดด้วย
ไม่
<laughs>
ศูนย์
เปล่าเราโดดด้วยเราโดดด้วยเราโดดด้วย
โดดสิ อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันคืออะไรผีเหรอ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เอ้ย
อ้าว
เอาไปเลย เราอยู่เป็นเพื่อนอยู่ข้างหลัง เราคอยเป็นเพื่อนเป๋านะ
เอ้าทำไมมันไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่าน
เร็วๆไงไม่ต้องเร็วๆอีก5 นาทีเนี่ยจะทันไหม
เนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ ทางนี้มั้ง
สาวลอยได้
อ้าว
โอเคเปล่าทางไหน9 คูณ 8ใช่ทางนี้อะไร
นี่สิมั้ง
ขั้นตอนแรกของจะตักน้ำคืออะไรขั้นตอนแรกเลยอะ เฮ้ย ขี้โกงนี่หว่าโอเคได้มาเถอะ
ปล่อยตายกับดักตัวเอง
ไซแอนภาษาอังกฤษคือ ไหวยาทีพีนะ ได้ ไอ้เหี้ยโอเค
เดี๋ยวโดนกับดักของเราอ่ะอย่าเหยียบอย่างเดียวอีกอันนึงมันเป็นกับดักเรา
เห็นนี่ป่ะยูบินอ่ะ bonus stage ไปทางนั้นเลยใช้รถไฟ
เออ วู้
ไปเลยเดี๋ยวน่ะ
ไอ้ดิ
วู้ นี่เป่ามัน save ตรงนี้
เอาแล้วด่านของเขาอ่ะ
ไม่เป่าเดี๋ยวพอ bonus stage เสร็จก็ไปด่านของเป่าได้
เปล่าผ่านมาทุบรถไฟ
นี่เป่า หาทางหาทางหาทาง
เอ้ยว่าสามารถสิงรถไฟได้
อันนี้เราสร้างกับพี่ว่านะ
หวายดูนี่หวายดูนี่ว่าสามารถสิงรถไฟได้
เออ ระวังตกลาวานะเป่า ระวัง
ระวัง
ระวังตัวระวังระวัง เป่าว่าผิดทาง
เปล่าไม่ได้ทุบรถไฟมาเหรอ
เป่าตามเรามาก็ได้นะเป่านี่ทางนี้เอ้ยเป่ามานี่ตามเรามาก็ได้
เอาทางเดิม
เป่าจะตามเรามาก็ได้นะเป่า
เปล่าโง่อะ
เป่าย้อนกลับมาตรงนี้เออพี่มาเป่าตามมานี่นี่ทางออก save ก่อนเดินมา save
ไม่ก็เมื่อกี้พี่เดินพี่ก็พี่เป่ามาตรงนี้ก็ถูกแล้ว
นี่ไงอย่า TP ไป stage 3นะเป่าเอารางรถไฟมา เอา
อันนี้ก็ TP ไป
รถไฟ
stage 3ไปต่อเลยอันนี้ bonus stage 2อันนี้เป็น stage easy ที่สุดแล้วไปราง
บ๊ายบาย
roller coaster pixel art Among Us กับน้องกระต่าย
ดูนั่นสิ
โอ้ยเป๋าพี่ต้องรีบทำให้เป๋าเสร็จเร็วๆแล้วอ่ะ พี่จะไปโหลดกากุ้งของเป๋า
เป่าตามเรามาติดเลยอะค่ะได้ไง
เป๋าไปแล้ว
เป่าหลุด เป่าหลุดจากรถไฟ
เป๋าไม่ได้หลุด เป๋าโดน TP โอเคนะทุกคนเราจะมาต่ออันนี้เลยเนาะหวาย TP มาหาเลย
มาตายด่านตัวเอง
โอเค
โอ้ย
อะไรอ่ะ เอ้า
F3 F4 Game mode survival
อันนี้ไหวต้องไอ้นั่นด้วย
กระโดดทีละคนต่อแถวต่อแถว โอเค
โอ้ยต้องรีบอ่ะเออสอง โอ้ย no เออ ได้อันนี้อ้าว นานี้
เอ้ย
What คนสร้างแบบเกรียน
เออ
เอ้าด่ากันนี่หว่า
เร็วฮะ ตรงนั้นเออเออ เออ อึ๊บ
เขาตาย 3-2แล้วนี่
อึ๊บ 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 ก็ป้าผ่าน โอ้โหอย่างยากเลย
โอเคอ้าวแล้วตรงนี้คืออะไรมันจะไปได้เหรออ๋อ
ทำไมไม่ไปตรงนั้น
โอเคเฮ้ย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 
อืม
เยี่ยมไปดูไปดูดู
เฮ้ย งงกับชีวิตตัวเองว่าทำไมตัวเองต้องมาเล่นปากั้วแบบนี้ด้วย
มันงงกับชีวิตตัวเองว่าทำไมตัวเองต้องมาสร้างปากั้วอะไรแบบนี้ด้วย ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว อะไรอ่ะ you win bonus stage เอ้ย bonus stage เออ แล้วมันจะกระโดดไปยังไงอ่ะมันกระโดดไปไม่ได้อ่ะ
แต่
bonus stage มันกระโดดไปไม่ได้อะเอาไงดี
ก็อยากโดดอะ bonus stage ก็แค่ bonus stage อะอยากเล่นไหมล่ะ เอาก็จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้
อยากเล่นอ่ะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันไกลเกินไปอ่ะ
ซึ่ง bonus stage อะมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง อะไรรู้ป่ะ
กด E ทำไม
เฮ้ย เมื่อกี้ว่ายืนบนอากาศได้เห็นแฟนสังเกตแฟนเห็นปะ เนี่ยพอยืนบนอากาศได้
ทุกคนจะได้ bedrock มาสำหรับ bonus stage
นี่ว่ายืนลอยฟ้าได้
ถ้าทุกคนอยากจะผ่าน bonus stage ทุกคนต้องใช้
ขี้เกียจ แล้ว
bedrock
แล้วใครทีพีไหวไปนี่ตรงนี้ฮะ
เปล่า เอาทีวีทุกคนไปที่บ้าน เอ้ยเอ้ย ทุบ มาดูมาดูดิ
ฟังยังไม่ผ่านด่านนั้นอีกเหรอ เออว่าแล้ว อ้าวไงไหวกลับมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาเด้งออกจาก Minecraft ซะงั้น
อะไร อ้า ขออ่านคำก่อน อ้า อืม ลำปากจริงเฮ้ยเกือบตก
TP to win You win you win.
แต่ถือ command block อยู่ ป้าเห็นไหมว่าถือ command อยู่ command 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 มาถือ command อยู่ไม่ได้ยืนรอไปลอยได้ โอ้ยคือพระเจ้าตัวจริง นี่พ่อมายืนได้ไปลอยได้ เฮ้ย ตั้งเดี๋ยวดูนะว่าจะวาง command โดยที่ว่าเป็นโหมด survivor วาง command ไม่ได้อีก โอ้ย ชีวิตทำไมมันช่างดีอย่างนี้ ชีวิตทำไมมันช่างแย่อย่างนี้
โอเค What เอ้ย เอ้ย ผ่านได้แล้ว เอ้ยเอ้ย ใคร ไหวแล้ว
อะไร TP to win ไม่ Please to win Please to win
อะไรอะ TP to win เราจะกลับไปตรงนู้นใช่ไหม อันนี้อะไร กดเพื่อ win press to win เอื้อ โอเค
โอ้
โอเค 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 ไอ้เนี่ยมันหลอกเราให้เราเชื่อมัน ว้าว ไปทำอะไรอะ
กันไม่ให้คนในนี่จะไม่ให้คนเข้ามาในนี้ จะต้องปิดผนึก
What?
ตอนนี้หลบฝน
โอ๊ ย
เป่ามานี่ เป่า เป่า นี่ทางลับ
อุ้ย
เป่าขึ้นมาตรงนี้
เดี๋ยวเขาเหลือ30
เอาล่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเอ้ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปเปล่า
บ๊ายบาย
ไป
โป่ง วันก็ตาย